ไร้ตัวตน หากไร้ศีลไร้สมาธิไร้ปัญญา เมื่อดวงตาไม่เห็นธรรมย่อมสับสน ย่อมวุ่นวายทั้งชีวิต มืด มิดมน อกร้อนรน รุ่มร้อน ราวนรก นะขอกราบถวายความเคารพ นะหลวงพ่อพระครูวชิระธรรมรักษ์เจ้าคณะอำเภอหนองแซงเจ้าวาดวัดหนองนกชุม นะพระเถรานุเถระนะทุกรูป ขอเจริญพรท่านสาธุชนนะทุกคนทุกท่าน นะที่ได้มาร่วมกันในการเจริญพระพุทธมนต์ เจริญจิตภาวนานะเพื่อเป็นการ ส่งเสริมนะโครงการนะหมู่บ้าน รักษาศีลห้าและตำบล ในวันนี้นะได้รับความอนุเคราะห์นะจาก ท่านพระครูประวรวัฒนกิจ เจ้าวาดวัดไก่เสานะได้ เป็นหน่วยอบรมนะประชาชนนะประจำตำบลไก่เสา นะได้อนุเคราะห์นะในเรื่องสถานที่ นะซึ่งในวันนี้นะก็ เป็นเวลานะที่นะได้ กำหนดไว้นะในการจัดกิจกรรม นะในโอกาสนี้นะ เราจะได้นะมอบนะเครื่องอุปโภคนะบริโภคนะให้กับ ศรัทธาสาธุชนนะที่ทาง คณะสงฆ์วัดไก่เสา รวมถึงทาง กำนันผู้ใหญ่บ้านนะแต่ละหมู่บ้านนะได้พิจารณานะผู้ที่จะมารับนะเครื่องอุปโภคบริโภคในวันนี้ในครั้งนี้ ในโอกาสนี้นะครับขอกราบอาราธนาหลวงพ่อพระครูวชิรธรรมรักษ์ เจ้าคณะอำเภอหนองแซงนะได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภค ขอกราบอาราธนาหลวงพ่อพระครูสุวรรณธรรมวัฒน์นะครับเจ้าคณะตำบลหนองควายโซ เจ้าอาวาสวัดหนองพลับ ที่ทางวัดและก็ทาง คณะสงฆ์วัดไก่เสาได้พิจารณาให้มารับนะเจริญพรประจำที่ ทั้งหมด9คน รับกับหลวงพ่อ เจ้าคณะอำเภอได้ยืนก่อน สักครู่เราให้เตรียมความพร้อม อีกสองท่านก็จะรับกับ ท่านปลัดอำเภอรวมไปถึงกำนัน
ศีลและรับศีลนะครับ อิมินาสกาเลนะ พุทธังปูเชมะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังปูเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควสังโฆ สังฆังนะมามิ อาราธนาศีลพระ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทา
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสร นังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติ
เมตตา เมตตา ภะทันตา อเว ปฏิ ปา ปริตังปนันตุ เต กาเมจโรเป กิริสิขรตเต จันตลิเท วิมาเน กิเป ระเท จ กาเม ตรุวนา ภุมมา จายันตุเท วา ชลทลวิสเม ยาค คันธ ปนาคา ติ ทันตา สันติเก ยังมุนิวรวัจนังสาธโว เม สุนันตุ ธัมมัสสวะ กา โต อายังภะทันตา ธัมมัสสวะ กาโต อายัง